เด้อนี่เบิ่งเด้อ
ภาษาจะบอกให้เรียนพรอันแรก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
อันแรกเจ้าแบบว่าจะเป็นผู้
คันในบอกกับเกน้อยนี่มีเท่านี้เด้เบิ่งเอาโลดเด้อ
ผู้ใดเป็นผู้ปูมา
คันในบอกกับเกน้อยที่หนึ่ง
นี่พี่น้องบอ
เออ
อุ้ย
น้องตุ๊บน้องตุ๊บตุ๊บเนี่ยขออีเพชรประกาศไปขอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าดิ้นข้าวเสียออกกันไม่ดีตี
ตุ๊บไก่ไก่ทอง
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพชรประกาศซื้อข่อยพีด
ฟังหน่อย
ตุ๊บไก่ไก่ทองมานะ
ตับมันเสียเตี๋ย
ข่อยสะดุ้งป้าปะนึง
เออตับมันเสียเตี๋ย
อืมข่อยมาอยู่นี่แล้วบ่พี่น้อง
เออ เออบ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 อ
เอาเป็นยัง
มันสิมามากับยี่เอ็มอ่อน มันสิมาไห้น้ำกันอีกย้ำผิดกันสิตีกันอีกเสีย
บอแมน สิมาให้ข่อยอีหยัง ที่แรกน่ะมันว่ามันสิไปอยู่ใจเกินร้อย
เออเออเออ
ปรากฏว่าอีนามผัดมักเขา อีนี่ผัดว่าคิดว่าอีนามเนี่ยเป็นคุณแม่
เออเออเออ
เออว่าอีนามเป็นคุณแม่อีนามผัดว่าอีนี่บ่มักก็เลยบอกว่ามึงไปอยู่คณะอื่นซะนาง
เออ เออ มุ เออเออ
คณะนี่ตลกหลายแล้ว
เออ
บ่แมน
จริงเหรอตุ๊บตับ
อันตลกระเบียบเพชรดีดีมี story
เออเหรอ
ไม่ว่าเฮ็ดเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
เออ
มันมี story เนี่ย
เออ
ใครชอบ
ไม่ไม่เอาจริงๆเอาเรื่องนี้ก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องจริงหรือไม่จริงหรือไม่เร็วๆเร็วๆจะบาดดู
จริงหรือไม่
เออจริงหรือไม่
ที่คุณไปเล่นตลกที่ใจเกินร้อยเพราะคุณแอบมีใจให้กับตลกเท่าพวกอยู่ก่อน
ไม่ใช่ดอน หาว่าหาว่า
แล้ว แล้วเกิดอาการผิดกันเลยไม่รับกันเข้าทีมงานมันบอก
ใช่แล้วค่ะ
เออ
คอยแล้วไม่ได้ไปออกงานน้ำเพื่อนมาดิ
เออ
เขาเลยไม่
ตอบก่อน
เขาเลยไม่รับทำงานแม่ที่จ้า
โอ
เขาเลย้ เขาเลยไม่รับทำงาน
ว่ากูได้
เข้าไม่ถึงนะคะเอ็มออนอย่าว่าแม่นะ
บอซีเรียสบอซีเรียสแม่บอซีเรียสมาจะมาหา
อันนี้ชอบพิธีกรเป็นบันเนี่ย
มันมันห่อน
แม่จะชอบชอบ
เผ็ดเผ็ด
อีหลี
แล้วโหลดเด้
นั่นบอ
เออเออ
เออซ่อนไห้เนาะ
ให้เบิ้งซุ้มือ
อ้วนอ้วนขึ้นอ้วนกันเนี่ย
น้องตุ๊บตับนะฝากน้องตุ๊บตับ
จ้า
ไม่โอไม่ได้มาเด้ไม่โอ
ด้วย
คอยบอกว่าก่อนจะมาอยู่ระเบียบแต่ว่าพี่บอกว่าอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อตลกอะไรแล้ว
สุสีมากันสุยามาสุสีมากันอีกมันสียากขึ้นไปหาอีน้ำ
คือบอกให้คอยมา
อีตูมตาพอจะบอกคอยหูจักมันแต่ก่อนมาก่อนเมื่อแต่หนามว่ามันเป็นแท็กซี่
เออ สนามสนามไม่ได้ใคร
แต่มันเป็นเอฟซีข่อยผุนตัวน้อยๆเป็นกระเทยน้อยแค่แค่ตัวน้อยๆแค่แค่ขิงขิงคืออย่างซุปไก่สีมันเขาขายน้ำตลาดนี่
เออ เออ
มาคอยอยู่มสาม
มึงได้เล่นยุทธนี่แน่แคน
อุ้ย อุ้ย
แม่
อุ้ยอุ้ย
ไหนหนูอยากเห็นนางไหสิอีสานไหนนางไหสิอีสานอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ นี่นี่เด้นี่เด้ค่ะนี่เด้
นางไห้สีอีสาน
หนูอยากเห็นนาง
อีโมยใส่อีโมย
นี่เด้
ยังเป็นมุกสดโลดเนาะ มุกสดโลดให้
หนูอยากเห็นนางไหสิอีสานจัง
เออรอ
นางไห้สิอีสาน
เลย
เออ
วันนี้มายาเทียนมาลูกศิษย์อีตุ๊กไก่ไก่ทองพะนะ
ว่าเป็นตุ๊บตับดิตุ๊บ
ไก่ทอง
คน
ไก่ทองดิ
คนกับหัวนี่ล่ะ
มันก็เลยสะดุ้งป๊าบมาดึง
เด้อ เออ
มึงเบิ่งอยู่ใส่
ประกาศซื้อมาถึง
แม่
มาต้นผักขา
เออ
นางไหสิอีสานอยู่ไหน
นายสีสันไปแล้ว
โอ้นั่นคือรถนั่งคิ้วลายนั่งคิ้วทองนั่งไปแล้ว
ปฏิตามอยู่เด้อละครั้งพ่อ
เอออุ้ย
อุ้ยหนูบอกทุกคลิปเลย
แอนบอกโอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลย
แมนเบื้องหลังดีให้
ไม่ค่อย
หนูแบบว่าเวลาหนูเห็นปุ๊บหนูจะแบบว่า
แต่แอด แต่แอดมินนั่นหลักก็ไม่เห็นดีกว่านี้
เพิ่มภายหลังเพิ่มแบบว่าดูภายหลังเพราะว่า
เออ
เพราะ
หนูจะ
กูว่า
ว่านี่มัน
ดูย้อนหลังตลอด
กูว่าหนึ่งในพันคลิปมีคลิปนี่แหละที่
เอา
หัวอยู่ใส
บอดีซูมมาบุญไหว
หัวจะอยู่ใส
กูว่า
เจ้าก็เฮ็ดแน่ก็เฮ็ดกับของกับปลาก็ไปท้ายเขาแน่
อันนี้ อืม เอออันอันนี้
ให้เขาของกระปาจิปาตาให้แต่งเขามันเพราะมันพาบุกครัวด้วยเนี่ย
สลี
เจ้าตื่นมาก็ไปท้ายนี่นะครับพี่น้องต้มไก่ต้มกาเด้
เออ เออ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 
อ ก็ไปท้ายในเบื้องหลังน่ะอยากได้บอกเงินยูทูบน่ะ
เออ
ก็จะไปกับเก้าแต่ผมให้เขาเบื้องย้อนเขา
เออเออเออ
พอกูซื้อทองเด้อพอกูได้ซื้อยูทูบ แต่แม่มันไงว่าให้เจ้าเมีย
โอ้ย ดอลลาร์เหรียญละยี่สิบเจ็ดบาท
เออเออ
จักสิดอนล่าคือดอนใจเกินร้อย
เออ เออ
ว้าว
ตอนนี้เงิน YouTube กับว่ามีค่าซ้ำออลิเฟน
เขาบอกเกี่ยว เออ
ค่ะฝากหน่อยเด้อพี่น้องกดติดตามไปเด้อกล้อง
เออ เออ
พิธีกรอย่างก็
ผักหว
นั่น
เออ
าน
ฟ้า
พิธีกรปากหวาน
แล้วก็
ติดตามตลอด
นะพี่น้อง
ตุ๊บตับ
นะอีฮะ
ติดละครั้งติดอย่างก็กระดิ่งดุงดิ่งนะคะพี่น้อง
เออ เออตุ๊บ
บอแมน หนูติดตามเจ้าทุกคลิปเลยแต่มาช่องพิธีกรนี่ยังเกาะ
เออ โป๊ะบ่
กระเทยมามาสอนมันปลอมอีหลี
โป๊ะเอ็นบอ
บอกเลย
บ่ปลอมดอก
โป๊ะ
ปลอมฮอดหนาคุณ
โป๊ะเลย
ดังมอสโดนาลา
โอ้ยมวนหลายพี่น้องครับ
แม่
อย่าเพิ่งพูดกับผัว ไอดอลชอบใคร
อย่าอย่า
ชอบ
ไอรอนไอรอนลอยคือใคร
ตลกในวงนี้ชอบใคร
ตุ๊บตับ
ไม่เขาตอแหลแล้วตอแหลแล้ว
เออเออ
เขาชอบพี่วิน
ชอบพี่บีสิ พี่บีบอกมังพี่บี
วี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 เออ
มังพี่บีละสิ
เออพี่น้องเสือบาวาตั้งแต่คุยกับน้องมาหรือว่าติดตามผลงานน้องมานี่คือครั้งแรกที่ได้มายืนคุยกันแบบนี้
โอ
กอดกันแล้
้
วกอดกันแล้ว
หอมกันแน่หอมแน่หอมแน่
ความกัน อันสวนลิ้นแน่สวนลิ้นแน่
โอ้ ย ตะกี้มึงถ่ายกับแม่ไม่สั้นตีปอบ
นี่นี่
ไปช่องเลย
นี่หน้าหล่อมากอยู่ใน TikTok แบบเพียวแต่ว่าตัวจริงหล่อมาก
เออตุ๊กตั๊กชอบไหม
ชอบ
เขาเอาไหมล่ะ
อยาก อยากชวนลิ้นมาก
เขาเอาว่ามาเลยบอกเขาว่าแล้วเป็นบอก
เพราะว่าไปลวง
เออหรอเอามีใครเป็นไอดอล เปิดแฟนตัวตลก
หนูมีแม่แตนเหมือนพี่อมรแล้วก็มียายจื้น
เปิดเปิดตัวแฟนตลกใช่ไหม คิดว่าสิไปแล้วว่าไงบอ
ผมมาไปไง เขามีหน้าที่อยู่มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่
โอ้ยมาไม่แฟน
เขาไม่เตียนค่ะเจ้ามาผู้ใด
มักมีแต่
แล้วไปอีก
มักแต่ปอบ
พี่ลูกน้ำเนี่ย
อีลูกงามมักมันจะแตกอีหยัง มึงก็มามักอีนาม
มักอยู่ครูบาอาจารย์
บ่แมน
อาถามน้องบอยก่อนนี้เราอยากรู้อยากอยากเจาะใจงานอยู่ไหมว่าทำไมถึงชอบแม่นกน้อยทำไมถึง
เออ
การแต่งกายอะไรต่างๆจะเป็นแม่นกเป็นหลัก
ไม่คือแบบตามที่ที่ตามน้องคืออยู่บ้านคือ
ไปอยู่ไต้หวันก็ว่าได้
น้องจะเก็บโปสเตอร์แม่คือแบบคือแบบจิตวิญญาณเดียวกันจิตวิญญาณเดียวกันกับพี่มอนเลยคือคือชอบแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาภาพอ่าเหมือนที่น้องสะสมมาจากไหนเท่ากับเลือดได้ติดตามแค่ติดตามผลงานแล้วก็ติดตามดูแบบรูปแบบการแสดงรูปแบบชุดต่างๆของแม่แต่ว่าน้องน่าจะเป็นแบบแฟนคลับตัวยงตัวจริงคือแบบว่าผ่อนมากกับเพียเลย
ใช่ คือรักแม่มากแม่ คือชอบ ชอบแบบชอบ อยากรู้อยากรู้เอาน้องบอยตอบ
คอนเซปต์คอนเซปต์
ก็แบบ ตอนน้อยๆกับแบบว่าทางบ้านก็เปิดให้เบิ่งตลอดนะครับซื้อ วี ซี ดี ซื้อหยังมาเบิ่งตลอดนะครับจนแบบว่าผูกพันแล้วก็ ถ้าถามถึงเพลงทุกเพลงของแม่ของของแม่นกก็คือร้องได้หมดทุกเพลง
คำถามจากหัวใจเราเป็นอะไรกันเนี่ยนะ
เออเออ
จักแล้ว
แต่ว่าก็เลยก็เลย
นกจ๋า
ชอบเป็นไอดอลเลยแต่งกายเป็นแม่ที่จริงเราแม่ไม่ได้เล่นตลกเลยแต่ว่าเอาแต่ตลกเอาเอาเอา เอาสไตล์แม่มาเล่น เออเป็นเป็น character แม่เลย
เฮล
ยี่สิบหกได้พี่น้องเสียงอีสานอยู่นี่ห่างวัดนี่ล่ะวัดยังเกาะแม่
ยาแหลมยาแหลม แมนบอ
บอย
แต่ว่าเหมือนแต่ว่าเหมือนเหมือนน่าจะชนกันกับ
บอยรับเชิญหรือว่าสังกัด
บอยสังกัดครับ
เซเป็นผู้ไทยสังกัดแล้วใช่ไหมตอนนี้
อ๋อเข้าสังกัด มา
มาบอมาบอ
เอาเพิ่นสังกัดแล้วแหม่
จาก
เออไปเขา
สังกัดแต่ว่าบางเทีกับตรงก็มือเรียนเรียนอ่อน
ขอหนึ่งมุกค่ะ
อ๋อหมายหมายถึงว่าก็คือแบบคล้ายๆว่าตอนนี้ไปเป็นหมู่รับจ็อบก่อน
ขอหนึ่งมุกค่ะ
เมียน
ไปหา
ฉันตายได้สูจังสิอีหลี
เพลวเพลว
อะไรครับแม่ปะเนี่ย
มันเคยมันเคยมีรายการแล้วเคยมีรายการทีวีสัมภาษณ์มา
เอาว่าเบิ้งว่าเบิ้ง
สูงกุ้งด้วย
อ่าให้เล่นหนึ่งมุกค่ะ
เอาคุณแม่คุณแม่คุณแม่นิดน้องใหม่หัว
ตาย
อ๋อหนูมักน้องอันหนูมักแม่นิดคือว่าว่าพาเราแบบว่าเวลาเราเรียนกินการแสดงแล้วแบบว่า
ชุมแพ
ดีอ่ะจักหน่อยจักหน่อยอัลลอฮ์บังเอ้ยบังกันลอค่ะแม่สำรุงเสียสำรุงเสียบังเอ้ย
ไปมักเรา
ร้องได้ไหม
ลูกเล่นคอยดีเราดี
ร้องร้องเสียงแม่ได้ไหมแม่นิดได้ไหม
เพลงอย่างเหรอ
จักแล้ว
นางเอกหมอลำนางเอกหมอลำ
มึงไปเงาเสียงเพิ่น
สีพึ่งเขมร
นางเอกหมอลำ
โอ้
มันนางเอกหมอลำได้บอง
บังรอ
อ๋อเพลงเร็วเพลงเร็ว
เออเออเพลงเร็วเพลงเร็วเพลงเร็ว
อัน แต่ของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี
เออ ขอแบบเอฟออนหน่อยขอแบบเอฟออน
พิมพ์เก้านั่งเยอะอารมณ์สอง
แล้วเมียกุหลาบเลย ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อฮะคุณรักจริงฮะคุณรักจริงที่จริงเนี่ยมา
เชื่อเชื่อ
เพราะสองคนนี้
นี่บอกครับ
แฟน
เนี่ยอยู่
โอ้
โอ้
ย
ยป้าพา
เออหมออยู่เด็กคืออยู่เด็กคือจังไหน
ปวดโพขักซะ
ฮะอีน้ำของมาคอมเมนต์ดาสู่ในชีวิตจังไหนเอา
บอแมนพี่น้องอันนี้อันนี้กับเอ็มออนกับตุ๊บตามเนี่ยคือแบบหูจักกันมาแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าคันยินดีค่ะน้องที่เป็นฟังเป็นฝากับน้ำ
มันมาแม่
มึงรักมาเขากับเมียที่เป็น
บอคัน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 ตุ๊บตามสิคันตุ๊บ
พี่น้ำเป็นครูบาอาจารย์
อย่ามาเอา
ครูบาอาจารย์
อีหลี
ครูบาครูบาอาจารย์แม่มันยังไปอันนั้นตลาดอันนั้นประตูน้ำนั้นกันตลอดเสาร์อาทิตย์
ยก
เอา
ยกไว้เหนือเสียน
ฝั่งนี้ไงเขาคิดเป็นครูบาอาจารย์ฝั่งเราไม่รู้ใจเขาไง
เอออันนี้ปักปรำปักปรำ
พี่น้อง
เออ
จงอันเนียงปรปราปรปราบู
แต่ว่าอีน้ำนี่คือคิดอกุศล ลูกศิษย์ลูกหาบ่เคยคิดว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเลย
เอาความรัก
อีผักสมองมันนี่
ความรักกับมุมีพรมแดนมันเข้าใจบ่ คือยังว่าอยู่เด้ดิบ่เคยได้ยินที่เขายังภาคเรียงอยู่นั่นดิ
คลิปนี้เฮฮาได้พี่น้อง
เออความรักเกิดบ่เลือกสั้นทั้งสูงต่ำหรือดำขาวนุ่มกับสาวดาวกับเดือนก็ดังกันเบยดำ
เดี๋ยวค่ะ
เออ
อันนี้เบาสามสองก่อนสองเทียแล้ว
ว่า
นั่นแล้วกะแมน
ในคลิปข่อยกับเบาแล้วรอบนึง
นั่นล่ะกะแมนนั่นล่ะมันกะแมนอีหลี
กับว่าคลิปไม่แน่นอนกับว่าอ่านไม่แน่นอนอันนี้ช่องไหนนี่ค่ะ
บ่มันก็เป็น
ตุ๊กตับไก่ทอง
ตุ๊กตาไก่ทอง
อ๋อตุ๊บตั๊บไก่ทอง
Official
Official ถ้าเกิดสมมติว่ายอดวิวขึ้นนะคะขอแบ่งส่วนแบ่งนิดนึงนะคะ
แม่มันไม่ได้ทออลิเฟน
อ๋อ
มีแบ่งมันอย่างตั้งเดือนนึงมันก็สองร้อย
เปิดอลิเฟนเลย
บอพี่น้องกับคือฝากฝากช่องนี้
กว่านี้
ขอบอกให้ใส่ใจจังเสีย
ฝากฝากฝากช่องด้วยนะคะผ่านช่องน้องตุ๊บตับนะคะแล้วก็ช่องบ้านพิธีกร
จ้า
อ่ะให้ให้น้องให้น้องให้น้องฝากช่องให้น้องฝากช่อง
ช่องช่องช่อง คนติดตามเป็นล้านแล้ว
เ
อือ
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่ละ
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแล้วคนนั้น
คุณอ่ะ
เรือบิกกี้สีนานวล
ก็แสน บิกกี้มามามื่อน่ะ
ช่องไหนนี่พี่แม่
บิกกี้ขาย
มาที่แม่
ขายบักมี่
บ้านพิธีกร
มาพิธีกรครับ
ครับฝากแฟนคลับพี่แม็กนะครับแฟนคลับพี่ตุ๊กตาพี่เอมอนนะครับติดตามช่อง YouTube น้องบอยเบิกบานด้วยนะครับ
ค่ะตุ๊บตับไก่ทองนะคะตุ๊บตับไก่ทอง Official นะคะ YouTube นะคะแล้วก็
หลายดอลลาร์ที่จะฝากประตูไหล
ฝากอีกปทน้องบ อยน้องปัตตานีดังไร
อืม
คนมาเป็นล้าน
โอ้ยไม่อยู่ในทวิตเตอร์ยิ่งดังทุบตับอ่ะ
ว้าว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 
เอ็มออนดังในทวิตเตอร์ยี่นี่ เอ็มออนไม่ใช่ในทวิตเตอร์นะเชื่อไหม
อ่า
คลิปใจ
เดี๋ยวฟังก่อนนะคะ
เออ
เอ็มออนมีทุกคนที่รู้จักแต่ว่า ระวังให้ดีค่ะอีพวกที่รู้จักนะ
เออเออเออเพราะว่าฮอนเนี่ยเป็นรูปดอกทานตะวันนะคะ
เฮ้ยใส่รูปจากของอยู่ห้องเน็ตนะ
อุ้ย ไม่เป็นนี่
บอ
พ่อเนี่ยจะใช้ลูกเจ้าของก็ได้
อยู่ใกล้เคียงคุณหันหลังไปเอาเอ็มอ่อนต้นนะ
บอแม่ขอโทษหลายๆด้วยค่ะซุ้มถักห้อเน็ตมาแหม่ คุณแม่
เออ
เลิกตีไหนนี่
เออ
กูอยากสิบอกว่ากูเปิดกูโหลดห้อเน็ตมามาหาสี กูว่าได้ให้ซูมาถามคิวหมอลำ กูศูนย์
เข้าใจไหมเนี่ยแบบ
คลิปนี้ออกไป
เข้าใจไหม
โดนแบนค่ะเพราะว่าทำหยาบเยอะมาก
เออไม่เยอะค่ะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกค่ะ อ่ะพี่น้องไปแล้วครับ
เอาละค่ะขอบคุณพี่น้องทุกคนค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามของช่องน้องอ่าตุ๊บตั๊บไก่ทองช่องน้องบอยเบิกบานค่ะแล้วก็ช่องพิธีกรปากหวานค่ะจะได้กับฝากน้ำแน่กันแล้วกันนะคะช่องเอ็มออนตลกสาวพาล้อค่ะสามารถที่จะติดตามได้กด
ค่ะค่ะ ของเจ้า
subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นคลิปแบบว่าซ้ำๆกันแน่อ่าเรื่องเปิดตัวว่าเปิดตัวห้องคอตอบได้ชั้นศาลกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันขอบคุณค่ะ
ดารามาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอเป็น